สองก็ไม่ได้ครับ สภาพอากาศเนาะเต็มอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหสุดยอดนะ นี่ขนาดในมุมว่างนะครับ โอ้โหมัน5 เดือนครับ ยอดโอ้โหนับหัวให้ดูด้วย
สวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถโคราชอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาดู ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่สมบูรณ์ ในอายุ3เดือน อีก10กว่าวันนะครับ ท่อนพันธุ์ที่ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์เลยที่ไม่มีการติดโรคไม่มีการ ชะงัก ในหน้าแล้งอย่างเงี้ยครับ เขาจะมีต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์ยังไงเรามาดูกันครับ อันนี้คือมันอายุ3เดือนกับอีก10กว่าวันนะครับ15วันนะครับ ดินแตกออกมาแล้วครับ โคนต้นเขาจะสมบูรณ์มากครับ มีลำต้นที่ใหญ่นะครับ ข้อตาก็เริ่มถี่แล้ว มาทรงนี้ครับท่อนพันธุ์เขาจะสมบูรณ์ครับพอท่อนพันธุ์เขาสมบูรณ์แล้วถึงระยะหนึ่ง เขาจะแตกยอด แตกกิ่งด้านบนนะครับเพื่อชะงักการขึ้นต้นครับ เพื่อชะงักการขึ้นต้นเขาก็จะ ขยายกิ่งออกไปเพื่อเลี้ยงลำต้นให้สมบูรณ์เพื่อจะสร้างหัวอยู่ด้านล่างนะครับ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง1081เนี่ยจะเป็นแทบทุกต้นนะครับ เพื่อต้นเขาสมบูรณ์จริงๆเขาจะมี กิ่งแตกออกมาอย่างเงี้ยครับ เป็น3กิ่งอย่างเงี้ย แทบทุกต้นนะครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์ เนี่ยครับ เขาจะแตกมาอย่างเงี้ย เขาแตกเพื่อมารับปุ๋ยครับ แล้วเขาก็จะสร้างลำต้นให้สมบูรณ์ ช่วงมันอายุเข้า 3-4 เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มแตกแล้วเห็นไหมครับเขาจะแตกทุกต้นเลยครับ บ่งบอกถึง ความสมบูรณ์ ของปุ๋ยที่เราให้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ170ครับเมตร70ครับตอนนี้ สูงเสมอผมเนาะ70หน่อยๆ ท่อนพันธุ์เขาก็จะยืดเพราะว่าเขารับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอท่อนพันธุ์มีความอวบอิ่ม มีความอวบอิ่มและสมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่ ขึ้นอย่างสมบูรณ์กันนะครับ นี่ครับต้นพันธุ์นี้ก็มีความสมบูรณ์ครับมีถึง3กิ่งครับ3ท่อนพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็จะมีการแตก กิ่งออกด้านบน หมายถึงความสมบูรณ์นั่นแหละครับ ตอนนี้เขาจะเริ่ม ให้ความสำคัญกับต้นพันธุ์แล้วนะครับเขาอาจจะ ไม่สูงมากกว่านี้แต่ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ สูงในระดับพอดีมันไม่ขึ้นต้นเหมือนแบบจะแทงยอดขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันจะมีมาแตกกิ่งชะงักเพื่อสร้างลำต้นด้านใน สร้างลำต้นด้านในและก็ขยายหัวครับ ตอนนี้ดินก็มีความร้าวแล้วครับปลูกลึกเนาะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาขุดดูหัวสักนิดนึง ว่า ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยมันจะมีหัว ที่สมบูรณ์ไหมหรือ ขึ้นแค่ลำแค่ต้น เดี๋ยวเรามาขุดดูเลยครับ อุ้ยตอนนี้รากหาอาหารด้านบนก็เยอะอยู่พอสมควรนะ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวทางดินเลยนะครับมีแต่ฉีดพ่นทางใบ ก็ว่าจะรอให้มัน โดนฝนอีกรอบนึงอ่ะเขาบอกว่าพายุจะมาก็เลยยังไม่กล้าใส่ครับ เนี่ยความลึกผมก็จะปลูกลึกเนาะช่วงหน้าแล้งอ่ะ แต่จะให้ดู ความใหญ่ของหัวเนาะมันอายุ3เดือนกว่า ว่าหัวเขาจะใหญ่ประมาณไหนแล้ว ผมว่าน่าจะ ใหญ่พอสมควร โอ้โหนี่ครับ หัวมีความใหญ่แล้วครับ เห็นไหมครับทุกคน หัวใหญ่มากก็เท่าขวดอิ่มร้อยแล้วครับ เนี่ยหนึ่งหัวคือ ไม่ขุดดวนเยอะครับเพราะรากเขาเยอะ หัวเขา ไม่ต้องพูดถึงครับถ้าท่อนพันธุ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยเนี่ยครับ เท่าขวดเอ็มร้อยแล้วครับ ทุกหัวแล้ว แล้วก็จะดกด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน หัวมันก็จะ เท่าขวดเอ็มร้อยกันแล้วอ่ะเนี่ยครับ หัวดกมาก ก็จะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ขี้เกียจขุดเดี๋ยวมันไปทำร้ายระบบหัวเขา ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับดูดีครับท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ตาขึ้นถี่ๆอย่างเงี้ย แล้ว ปุ๋ยให้สม่ำเสมออย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับเนี่ย เขาจะบ่งบอกเลยครับว่าหัวเขาเริ่มขยายแล้ว ลำต้นเขาเริ่มสมบูรณ์เขาจะแตกกิ่งชะงักการยืดของยอดก่อน เพื่อจะไป สร้างหัว หัวใหญ่มากนะครับมันอายุ3เดือนเนาะ ต้องดูใกล้ๆมันถึงจะรู้ว่ามันใหญ่จริงๆถือว่า หัวใหญ่จริงๆครับ เดี๋ยวเราไปขุดดูต้นอื่นก็ได้ครับต้นที่สมบูรณ์นะมันจะให้ผลผลิตอย่างนี้ทุกหัวทุก เง่าเลยครับ นี่ครับอีกหนึ่งต้นครับทุกคน ต้นที่มีกิ่งแตก ด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วมีลำต้นที่อวบอิ่มอย่างนี้นะครับเราจะมาดูหัวมันอายุ3เดือน10กว่าวัน มีเง่าที่สมบูรณ์นะครับตัวนี้มันจะออกเฉียงนิดนึงหัวเขาจะออกมา ด้านข้างเห็นไหมครับ มันอายุ3เดือนครับหัวใหญ่นะครับ เนี่ยมันใหญ่จริงๆ มันก็สมกับ ปริมาณที่ระยะเวลาที่เราปลูกนั่นแหละครับ3เดือน หัวดกแล้วก็ขึ้นกันทีๆแล้วก็จะมีหัวค้ำด้านในครับที่ขุดดูยังไม่หมดครับ ความสมบูรณ์ของ ดินที่ ก็ ถือว่าสมบูรณ์ดีครับการปรุงดิน หนึ่งเง่าก็ไม่ตกกว่า10หัวครับ ผลผลิตเรานี่3เดือน10กว่าวันนะ เรายังเหลือระยะเวลาอีกหลายเดือนน่ะคิดว่าผมว่า ต้องมีหนึ่งเง่าต้องมี10กว่ากิโลครับ เราต้องรักษาให้ได้ไม่ให้มันเน่า เดี๋ยวเราไปดู เง่าอื่นอีกสักเง่าครับ ครับผมต้นสุดท้ายเรามาดู ต้นที่ มีท่อน พัน ท่อนเดียวนะครับ เนี่ยครับที่ขึ้นมาท่อนเดียวโดดๆเลยครับแต่สมบูรณ์มากครับ ระบบหัวเขาจะเป็นยังไง ระบบหัวใช้ได้ครับหัวดกครับหัวใหญ่แล้วหัวใหญ่มากพอสมควร ก็ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม กับมัน อายุแค่3เดือนกว่า10กว่าวันนะครับ ปุ๋ย0060ทางดินยังไม่ได้ใส่สักรอบเลยครับ ก็ระบบรากเขาเริ่มขึ้นมา บนดินแล้วผมรอจังหวะฝน อีกรอบนึงครับถึงจะใส่ เพราะว่าพยากรณ์อากาศก็ยังบอกว่าพายุจะเข้า ดินยังชื้นอยู่นะครับ เพราะว่าฝนก็ ตกมาสัปดาห์ที่แล้วดินมีความชื้นทั้งสัปดาห์เลย ระบบหัวถือว่าพอใจแล้วครับอาจจะดกกว่านี้แหละแต่ ก็ขุดดูได้ไม่เยอะครับ เจ็บนิ้ว คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็มา แชร์มุมมองท่อนพันธุ์ ที่สมบูรณ์เนาะว่าท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์มันมีลักษณะยังไง มีตาที ท่อนพันธุ์ที่อวบอิ่ม แล้วก็มีท่อนพันธุ์ที่สูงยาวในเกณฑ์ พอเหมาะพอสมครับใน160ถึง170 เซนเนาะ แล้วก็จะมีการแตก ง่ามขึ้นมา3ง่าม เพื่อ บ่งบอกถึงลักษณะของท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ เนี่ยครับถ้าของใครมี อย่างเงี้ยทั่วแปลง ทุกต้นอย่างเงี้ยถือว่าทุกคนเตรียมรับทรัพย์เลยครับก้อนใหญ่ๆเลยแหละ ความสมบูรณ์ของมันสำปะหลังของเรามันสมบูรณ์เต็มที่อ่ะ อันนี้ก็รอให้มันครบ กำหนดอายุ1ขวบเนาะ ผมจะทิ้งไว้1ขวบเพราะว่ารอบนี้จะไม่เร่งถอนเพราะผมทำร่องระบายน้ำได้ ดีแล้ว รอบนี้จะต้อง เก็บเกี่ยวในอายุ12เดือนหรือมากกว่านั้น เพราะท่อนพันธุ์ผมก็ดูแลอย่างดีเลยเพื่อเป็นท่อนพันธุ์ขยายเนาะ ไม่ให้มันเป็นโรคให้ต้นที่เป็นโรคก็เป็นไปต้นที่ไม่เป็นก็ รักษาไว้อย่างเงี้ยครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ ต่อ เพื่อนๆชาวเกษตรนะครับ ใครอยากรู้ ตัวปุ๋ยที่เราฉีดพ่นอย่างนี้ครับก็ย้อนดูในคลิปก่อนๆนะครับผมก็บอกเสมอ การใช้ปุ๋ยเกล็ดก็เทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินอะไรเยอะเลยรอบนี้ใส่แค่ สูตร15ไป25กิโลอยู่เลยครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ระเบิดหัว0060สักครั้งเลย ปุ๋ยทางดินนะครับแต่ปุ๋ยทางใบผมให้อย่างสม่ำเสมอครับ ก็ลองย้อนดูคลิป ก่อนๆหน้านี้นะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ